อยากชวนคุยสำหรับนักลงทุนหลายๆคนที่อาจจะอยากลงทุนในหุ้น NVIDIA ที่อเมริกา ซึ่งเขาผลิตชิป ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ และก็เติบโตมากๆ ราคาหุ้นขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 1 อันดับที่ 2 ของโลกในแง่ของ Market Cap นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ลงทุนโดยตรง จะพอมีหุ้นของไทยที่เกี่ยวข้องโดยอ้อมๆกับ NVIDIA ที่สหรัฐไหมคำตอบคือมีครับ อยากชวนมาดูข้อมูลของหุ้น Delta Electronics ในประเทศไทย ซึ่งถูกวิเคราะห์ถูกคาดการณ์โดยนักวิเคราะห์ว่าครึ่งหลังของปีแนวโน้มผลประกอบการน่าจะออกมาสดใสเลยทีเดียวครับ และราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาของ Delta ก็ขยับขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญด้วย ถามว่าเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ถูกคาดหมายว่าเดลต้าผลประกอบการครึ่งหลังของปีจะออกมาดี หนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือบริษัทแม่ครับเดลต้าไต้หวัน ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเดลต้าในประเทศไทยเนี่ยทำงานอยู่กับ NVIDIA อยู่แล้ว NVIDIA เนี่ยส่งงานเรื่องของ power supply แล้วก็อีกหลายๆ ชิ้นส่วนเนี่ยมาให้เดลต้าไต้หวันทำแล้วช่วงที่ผ่านมาเดลต้าไต้หวันก็ส่งลูกส่งงานมาให้กับบริษัทลูกก็คือเดลต้าประเทศไทยอยู่ต่อเนื่องเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถูกมองกันว่าในอนาคตเดลต้าประเทศไทยก็น่าจะได้รับงานเพิ่มเติมจากเดลต้าบริษัทแม่ที่รับงานต่อมาจาก NVIDIA อีกทีหนึ่งและนักวิเคราะห์มองกันว่านี่อาจจะเป็น catalyst สำคัญ หรือว่าตัวเร่งสำคัญที่ทำให้ผลประกอบการของเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยขยับขึ้นอย่างน่าสนใจด้วยครับ